มันว่าถ้า
มาเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วเห็ดชัยภูมิพี่น้อง เด้อหนุ่นๆค้นหาลูกชายนะคะไปไม่ได้ดอกไม่กบนะเลี้ยงลูกดูเด้อดูเด้อ ว้าพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง คนที่ไม่ได้ไปหาเห็ด ก็คนที่ไม่มีโอกาสได้ไปหาเห็ดแต่ชอบหาเห็ดเท่านั้นแหละพี่น้องที่ที่เข้าใจ ว่าเห็ดเท่าเนี่ยมันมีความหมายขนาดไหน ใช่ไหม นู่นน่ะ ป๊อด
สามขีดนี่ นะคะขีดนึง ดอกแต่ขีด
โอ้โห ฝุ่นเขาตาพอดีเลยพี่น้อง นะดูดอก เห็ดเห็ดกอดำหรือว่าเห็ดถ่านพี่น้อง นี่ แกงก็แซ่บเด้อแม่นผู้ใดบ่มักก็มักไผมักมันเด้อแม่กบชอบนึ่งนะคะ เห็ดถ่านนี่นึ่งนะคะจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องนะคะบีบน้ำมะกรูดหอมๆ นะคะไปอุดหนุนแผงเพิ่นมานำพี่น้อง เห็ดเพาะเห็ดถอบนะคะนะคะ หนึ่งกิโลสี่ร้อยพี่น้อง เห็ดผึ้งก็มี นี่ แม่นพี่น้องผู้ใดอยากไปตอนนี้เด้อนะคะเห็ดมันห่าง นะคะฝนมันทิ้งช่วง สามสี่ วันแล้วเด้อพี่น้องนะคะอย่าพึ่งไป นะคะ แต่ว่า เพิ่นว่าฝนลงมารอบหน้ามันก็สิออกอีกอยู่เด้อพี่น้อง นะคะรอบนี้มันน้อย นะคะอันนี้ไปไปถึงแต่เช้าเลยค่ะ จากโคราชไปนี่ ลูกชายกลับมาตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว สี่โมงเย็นนะคะ ก็ได้ซ้ำหนึ่งเด้อพี่น้อง เดินประมาณ กิโลละดอกได้ประมาณนี้ นั่นน่ะ นะคะก็ได้ความหมานมาซ้ำนี่แหละพี่น้องก็ถือว่าได้เนาะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่รู้ทิศรู้ทางไม่รู้มองรู้ มองเกิดมันน่ะพี่น้องก็ยังได้มาแม่ เอ้ย สะออน เฮ็ดก่อ พี่ หอมหอม เฮ็ดละโงกก็ได้ เห็นไหม เฮ็ดละโงก ห่างแล้วพี่น้อง ห่างหลายนะคะ ถ้าแม่น แค่อยู่ใกล้ๆพอวิ่งไปก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน แม่นผู้ใดขี้คร้านหาก็ไปซื้อเพิ่นนำแผงเด้อนะคะเพิ่นมีขายบ่แพงดอกนะคะแต่ว่าหลายคนก็มักหานะเนาะชอบหานะคะพี่น้องนะคะ ก็ไปได้นะคะพอได้กินอยู่ดอกนะคะแต่ว่าก็ เดินไกลอยู่นะคะ โอเคคลิปหน้ามีคลิปหาเห็ดใหม่ๆนะคะจะมาอัปเดตให้พี่น้องดูเด้อถ้ารอแม่กบไปนำ